สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้มาพูดถึงโมเดลการขายชื่อว่า BANT Model นะครับ BANT Model นี่ฝรั่งเป็นคนคิดนะ แล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่ทำธุรกิจแบบ B ทู B นะครับ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่คุณเอามานั่งถาม pipeline ของตัวเองนะ pipeline ก็คือ ตัวดีลที่มันกำลังจะปิดเนี่ยแหละ มี budget อะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันมันเป็นงานโครงการนะ มันจะต้องแบบอาศัยระยะเวลาในการแบบติดตามงานนะครับ BANT Model นะครับ เริ่มเลยนะครับ มันย่อมาจากตัวอังกฤษนะครับ สี่ ตัว ตัวแรกคือ B นะครับ B ย่อมาจาก Budget นะ Deal มันจะเขาเรียกว่า solid นะ ก็คือ deal ที่มันได้แน่ๆเนี่ย Budget มันต้องงอกขึ้นมาก่อน โอเคไหมเพราะงั้น pipeline ไหนอะที่มันมีการคุยมีการเข้าไปเจอ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นตั้งงบอะนะครับ บอกเลยว่าโอกาสปิดมันก็จะน้อย โอเคไหมโอกาสปิดมันก็จะ ยังไม่ชัดเจนมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว budget เป็นอะไรที่เซลล์จะต้องไปคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลูกค้ามีความต้องการนะต้องใช้คำนี้ ลูกค้ามี เรื่องคำถามและว่าราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราสามารถออกเป็นใบเสนอราคาได้ หรือว่าเราไปประเมินหน้างานใช่ไหมเราไปดูหน้างานแล้วเราก็ เข้าใจโจทย์ละ แล้วก็ให้ทีมเคาะ budget ออกมานะครับ อันนี้คือ BANT ตัว B ตัวแรก อันที่สองครับ A ครับ authority นะครับ authority อ่ะแปลภาษาอังกฤษแปลว่าอำนาจ ดังนั้นเนี่ยตัว pipeline เนาะแล้วงานโครงการเนี่ย จะต้องมีฝั่งลูกค้าใช่ไหมที่มีอำนาจต่อรองนะครับ จะต้องเรียงเป็นตัวละครมาได้แล้วว่าคุยกับเลเวลไหนบ้าง ผมก็ให้ดูง่ายๆอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณขาย pipeline หลักสักหลักหมื่นอย่างเงี้ย แล้วคุณดีลกับ ผู้จัดการจัดซื้อ purchasing manager เห็นปะ คือเอออย่างเงี้ยถือว่าเขามี authority นะ เพราะว่าสินค้ามันหลักหมื่นอย่างเงี้ยจัดซื้ออาจจะมีอำนาจในการเซ็นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหลักแสนหลักล้านล่ะ เห็นไหมมันจะไม่ใช่แค่ฝ่ายจัดซื้อละ อาจจะมีฝ่าย manager นะครับที่คุณคุยครับ ชื่อนายอะไรก็ว่าไป หรือ decision maker นะ ซึ่งก็คือพวก C level นะครับ ก็คือ ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของผู้บริหารอย่างเงี้ย อันนี้สำคัญมากนะครับ ประธานบริษัทแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตัว A ที่ผมให้น้ำหนักสำคัญสุดนะครับ คือระดับประธานบริษัทในโครงการขนาดใหญ่นะ ดังนั้นตัว A ครับ หาให้เจอแล้วก็เช็คว่าคุยกับใครนะครับ เพราะบางทีแบบ ดีลเป็น สิบ ล้านเนี่ย แต่บางทีคุณคุยกับระดับ manager คนเดียวอ่ะ อันนี้บอกตรงๆเลยว่าโอกาสได้งานน่ะยังเสี่ยงนะ ต่อให้ manager เขาแบบ happy กับคุณมาก เขาบอกว่าคุณดีสุดอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณยังไม่ได้เจอผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบขอให้ฝั่งผู้จัดการเนี่ยทำนัดให้ได้นะครับ นัดให้ไปเจอกับระดับ decision maker นะครับ ก็คือนายใหญ่เขาเนี่ยแหละนะ ต้องเจอถึงจะ make sure ว่าเอ้ยโปรเจกต์มันไปต่อได้นะครับ ต่อมาครับ BANT Model ตัว N ครับ N ย่อมาจาก need ครับ need ก็คือความต้องการฝั่งลูกค้านะหรือโจทย์หรือปัญหา ซึ่งลูกค้าต้องบอกชัดเจนครับว่าต้องการอะไรสเปคเท่าไหร่อย่างเงี้ย solution แบบไหน แล้ว need ในฝั่งเราก็คือว่าคุณเสนอไปอ่ะคุณต้องรู้ด้วยว่ามันตอบโจทย์ไหม มันตอบโจทย์จริงหรือเปล่าผลลัพธ์ที่มันผ่านการทดสอบหรือ demo อะไรแบบเนี้ยยิ่งงานโครงการใหญ่อ่ะ ไอการตอบโจทย์เรื่องตัวนี้นะครับก็สำคัญมากใช่ไหมเพราะว่าคู่แข่งเขาก็คงไม่ธรรมดานะครับเราก็ต้องทำสุดฝีมือเนาะ อารมณ์เหมือนอ่ะอย่างผมขายพวก ไอ ที อย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบวัดกันตั้งแต่ว่าราคานะหรือว่าผลลัพธ์จาก solution ที่ผมเสนอนะครับออกมาเป็นเรื่องของ speed หรือว่าเรื่องของความสามารถอะไรที่มันเหนือกว่าแบบเนี้ยนะครับก็จะเป็นการประเมินคะแนนนะตัวนี้ยิ่งตอบโจทย์มันก็ชัดเจนว่าคุณก็จะมีโอกาสได้งานสูงนะครับ สุดท้ายครับตัว T ครับ Pipeline อ่ะ มันจะทำให้เราเร่งจะปิดการขายหรือว่ารีบ action ได้ก็คือคำว่า timeline เนาะตัว T นะ timeline ก็หมายความว่าลูกค้าสมมติ budget ออกสินค้าตอบโจทย์อ่ะคุณต้องถามเขาแล้วเขาต้องบอกคุณแล้วว่าจะซื้อเมื่อไหร่ อ่ะชัดเจนเลยฮะตรงไปตรงมาคือจะตัดสินใจซื้อช่วงไหน คือโครงการยิ่งมันยิ่งใหญ่อ่ะโอกาสจะตัดสินใจซื้อมันอาจจะไม่ด่วนมากใช่ไหมเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราสามารถวางแผนใน pipeline เพื่อช่วยในการติดตามงาน นะอย่างเช่นอ่ะเดือนนี้มันตุลาอย่างเงี้ยอีกอาทิตย์หน้าก็เป็นเดือนพฤศจิกาอย่างเงี้ยลูกค้าบอกว่าจะซื้อพฤศจิกาต้นพฤศจิกา คุณก็ต้องตามแบบทุกวันเลยอ่ะต้องคุยแบบเจรจาหรือว่าแบบเออชวนลูกค้ามาต่อรองให้ได้เพื่อปิดการขายใช่ปะเพราะว่าไทม์ไลน์มันใกล้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับฝั่งคุณคือจะได้ไปทำเรื่อง sales forecast เนาะเช่นแบบโครงการมันใหญ่มากอย่างเงี้ยลูกค้าจะบอกว่าโครงการจะซื้อประมาณสักต้นปีหน้าเห็นไหมไอ้ระหว่างเนี้ยคุณก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไงจะได้เตรียมพวกทรัพยากรเช่นแบบทีมช่างหรือว่าสินค้าอย่างเงี้ยเพื่อให้มันถึงเวลาจริงมันจะได้พร้อมนะครับแล้วก็จะได้ประเมินประมาณการนะว่าตัวเลขในช่วงนั้นน่ะมันจะเข้าประมาณไหนนะครับก็สำคัญมาก ฝากสำหรับ BANT Model ครับซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยปิดดีล B ทู B ได้ดีมากขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วเดี๋ยวมาติดต่อเซลล์ร้านใหม่ครับสวัสดีครับ